สวัสดีครับท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชื่อช่องทนายไทอิสาน แล้วก็ Facebook ชื่อช่องว่าทนายไทอิสานคือกัน ทั้ง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นี่อยู่ในหมวด จมใส่จอพ้อกันมื้อนี้เป็น เทื่อที่ สิบสาม แล้วเด้อครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาก็ประมาณ สิบหกนาฬิกา หนึ่งนาทีครับ มื้อนี้ก็ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของพสกนิกรชาวไทยนะครับ เป็นข่าวมากยืนน่าจะยืนยันได้แล้วนะครับ หลายสำนักหลายช่องก็ ลงข่าวตรงกันว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพิ่นเสด็จสวรรคตครับ ก็ต้องจารึกไว้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่พี่น้องประชาชนคนไทยชาวไทยนี่นะครับ ก็เป็นมื้อที่โศกเศร้าเสียใจอย่างหลายล่ะครับ เพราะว่าเป็น พระองค์ท่านเป็นที่ เคารพรัก เทิดทูนไว้เหนือหัวของพี่น้องชาวไทย เรื่องราวเหตุการณ์จั่งใดก็สิได้นำ เรียนพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พ้อกันมื้อนี้ ก็เป็นวันเสาร์ก็พักผ่อนอยู่กับบ้าน ทนายไทอิสาน หมวดจมใส่จอมีมีแนวเอามาเว้าสู่ฟัง เรื่องหนึ่ง คือช่วง สามมื้อที่ที่แล้วนะครับ ประมาณวันพุธ ผมได้รับ ข่าว ลูกสาวของนายสิบรุ่นน้องอยู่ในค่ายเพิ่นเสียชีวิต ลูกสาวเพิ่นเป็นครูแล้วก็เสียชีวิต ก็ คิดว่าสิไปร่วมงานครับ เพิ่นเปิดบัญชีร่วมทำบุญ ผมก็ ก็ได้ได้ร่วมทำบุญกันกันไปนะครับ กันไปแล้วมื้อนี้นะ ตั้งใจว่าสิไปร่วมงานฌาปนกิจ ก็มีเหตุอันอันน่า น่าน่าอึ้งน่าทึ่งน่าคิด คือในกลุ่ม ไลน์ ผมก็เป็นเป็นสมาชิกในกลุ่ม ไลน์ ของพี่น้องชาวค่ายนี่แหละครับ ผมก็เป็นสมาชิกอยู่พอเพิ่นผู้เพิ่นสูญเสียเพิ่นก็โพสต์ข้อความว่าลูกสาวเพิ่นเสียชีวิตเนาะ เราก็อ่านเบิ่ง ตามกำหนดการตอนตอนแรกนั่น ก็สิฌาปนกิจวันอาทิตย์ แต่ว่าบัดนี้ไปๆมาๆก็ ก็เลยเป็นตามกำหนดการก็คือฌาปนกิจวันเสาร์ อันนี้คือการคุยกันทางไลน์นะครับ ผมผมเบิ่งไลน์เพิ่นฮอดจังหวะนี้ล่ะ ผมก็คิดว่าเป็นวันเสาร์ แต่ว่าในในเมื่อมื้อนี้ได้อ่านอ่านต่อจากที่ผมอ่านไปไว้เนี่ยนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ แล้วผมไปอ่านเบิ่งเพิ่นเพิ่นเผามื้อวานนี่ครับฌาปนกิจมื้อวานนี้วันศุกร์ มื้อนี้ผมไปก็ไปไปวัดที่ที่ทำการฌาปนกิจนี่ก็มิดอิ่มซิมอยู่บ่มีผู้ใด ผมก็เลยเอ๊ะสงสัยก็เลยก็เลยโทรหานายสิบรุ่นพี่ที่เลาเป็นผู้ประสานงานหลัก เลาก็เป็นผู้ตัวตั้งตัวตีเข้มแข็ง เอิ้นอ้ายน้องประสานงานนี่แหละครับ ผมโทรใส่นายสิบรุ่นพี่ผู้นั้นเพิ่นก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ในท้องที่จังหวัดเลยดอกเพิ่นมาทำธุระอยู่โคราช ผมก็บอกว่าพี่ผมผมอยู่วัดที่จะทำพิธีฌาปนกิจ แต่ว่าคือมิดอิ่มซิมแท้นะครับ เพิ่นบอกว่า อืมบ่แม่นโตไปเร็วบ่ อีกจักหน่อยขบวนคงสิฮอดมั้งว่าซั้น ผมก็รออยู่บ่บ่มีผู้ใดแหม บัดนี้ก็เลย เอ้ยบ่เป็นหยังดอกโทรใส่ผู้พ่อ ผู้พ่อเพิ่นเป็นนายสิบรุ่นน้องผมเลาเป็นนายสิบรุ่นน้องผมสองปี ผมก็เลยโทรใส่ เพิ่นบอกว่าฌาปนกิจแล้วมื้อวานนี้ครับ ตอนนี้น่ะกำลังไปลอยอังคารอยู่อำเภอเชียงคานน่ะ เอาเอาเถ้ากระดูก ไปลอยอังคารอยู่ว่าซั้น อืมก็น่าคิดนะนี่เนี่ยคือของของการที่อ่านไลน์เพิ่นกำลังโสเหล่กันแล้วเรายังบ่ได้ข้อยุติแล้วเราเราบ่ต่อเนื่องบ่ไปอ่านต่อนะครับ ก็เลย ก็เลยเป็นเป็นเรื่องที่ที่น่าอ่าตลกขบขันไปหน่อยหนึ่งหรือว่าบ่น่าจะให้เกิดขึ้นนะครับก็ก็เอามาเว้าสู่ฟัง ต่อแถมท้ายเด้อครับทนายไทอิสานแล้วก็เพจ ทั้งเพจทั้งช่อง YouTube ชื่อช่องทนายไทอิสานเนี่ยสิมีเรื่องราวหรือมีให้ให้ความรู้หรือว่านำเสนอแบบใดผมก็สิขออธิบายว่าเพจทนายอีสานทนายไทอิสานแล้วก็ช่อง YouTube ชื่อช่องทนายไทอิสานเนี่ย ผมหลักๆผมสิเอาประสบการณ์การเฮ็ดงานในวิชาชีพทนายความนี่เอามาเว้าสู่ฟังครับ ก็เป็นนำเสนอเป็นภาษาอีสานนะครับ อย่างที่สองก็คือเหตุการณ์บ้านเมือง อาจสิมีการเมืองเข้ามานำแหน่จักหน่อยนะครับ หลักๆคือประสบการณ์การเฮ็ดงานในวิชาชีพทนายความ อันนั้นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็สิเอาเหตุการณ์บ้านเมืองมาเว้ามานำเสนอแล้วก็ตัวที่สามก็คือสิเป็นเรื่อง ประเพณีงานบุญตามเทศกาลนี่นะครับ เอามาเว้าสู่ฟัง อันสุดท้ายก็คือเรื่องทั่วไปแล้วก็ อ่า เกร็ดความรู้ต่างๆ หรือว่าจิตวิทยาการ การครองตน การอยู่ในสังคม การอยู่ร่วมในสังคมนะครับ ที่ ที่อยากรู้อยากเห็นอยาก อยาก อยากนำเสนอตัวหนึ่ง ก็คืออยากให้พ่อลุงแม่ป้า ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube นี่แหละครับ เขียนมาแหน่นะครับ พิมพ์มาแหน่ หรือว่าคอมเมนต์มาแหน่ว่า อยาก อยากรู้เรื่องอิหยังก็สิเอามาเว้าสู่ฟัง ไปค้นไปหาไปสืบเสาะ ไปเจาะ เอามาเว้าสู่ฟังครับ ก็สิเป็นพระคุณอย่างสูงถ้าท่านใดที่ ที่คอม คอมเมนต์แล้วก็ติดต่อแท็กผมมาจั่งซี้นะครับ ผมก็สิเป็นพระคุณอย่างสูง สิหามาเว้าใน ในหลายๆแง่หลายๆมุมเลยล่ะนะครับ พ้อกันมื้อนี้ก็เว้าไปเว้ามาก็เจ็ดนาทีกว่าๆแล้วครับ เนี่ยครับกำลังฝึกเว้าระยะห่างหน้ากล้องความดังเพื่อให้เสียงออกมาได้ ได้พอดี กำลังฝึกนะครับ ในหมวดจ่มใส่จอก็เทื่อที่สิบสามประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาก็ สิบหกนาฬิกาแปดนาทีก็ยุติไว้เท่านี้ก่อน พ้อกันใหม่เทื่อหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ